สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยออโต้เว็บช่องของคนรักยานยนต์ที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆรีวิวแบบละเอียดทั้งสเปคราคาและความคุ้มค่าวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถจักรยานยนต์ที่โดดเด่นในเรื่องของดีไซน์กระทัดรัดและความสนุกในการขับขี่กับเจ้า Honda MSX หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Honda Grom นั่นเอง Honda MSX เป็นรถมินิไบค์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่วัยรุ่นไทยและผู้ที่ชื่นชอบรถเล็กแต่แรงด้วยการออกแบบที่ทันสมัย โฉบเฉี่ยวมีสไตล์เฉพาะตัวและยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือออกทริปสั้นๆก็สามารถทำได้อย่างสบายๆ Honda MSX รุ่นล่าสุดมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศให้แรงม้าสูงสุดประมาณ เก้าจุดเจ็ด แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ประมาณ สิบจุดห้า นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์ ห้า สปีดที่ให้ความรู้สึกในการขับขี่ที่ดีกว่ารุ่นก่อนหน้าระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ช่วยประหยัดน้ำมันและตอบสนองการบิดคันเร่งได้ดีเยี่ยม ด้านรูปลักษณ์ภายนอก Honda MSX ใช้ไฟหน้าแบบเลดทั้งดวงมีดีไซน์ไฟหน้าทรงเหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มระบบ แสดงผลได้ทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันเกียร์และระยะทางซึ่งเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ชอบความทันสมัยระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ upside down และด้านหลังแบบโช้คเดี่ยว monoshock ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและควบคุมรถได้ดีขึ้นแม้จะขี่ผ่านถนนขรุขระ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าหลัง เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถได้อย่างปลอดภัย ตัวถังของ MSX ถูกออกแบบให้มีความกระชับน้ำหนักเบาเพียงประมาณ หนึ่งร้อยสาม กิโลกรัมทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้ง่ายแม้จะเป็นผู้หญิงหรือมือใหม่ก็สามารถขี่ได้อย่างสบายๆ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Honda MSX ก็คือความสามารถในการตกแต่งหรือคัสตอมที่หลายคนนิยมนำไปแต่งให้ดูสปอร์ต ดุดันหรือแม้แต่แต่งแบบแนวแฟนซีตามสไตล์ของแต่ละคน เรียกได้ว่าเป็นรถที่มีเอกลักษณ์และความสนุกในการแต่งรถสูงมากสำหรับราคาของ Honda MSX ในประเทศไทยปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทขึ้นอยู่กับแต่ละดีลเลอร์และโปรโมชั่นในช่วงเวลานั้น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายและคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี ความปลอดภัยรูปลักษณ์และความสนุกในการขับขี่สรุปแล้ว Honda MSX เป็นรถจักรยานยนต์ที่เหมาะกับคนที่ชอบความเท่ไม่ซ้ำใครใช้งานง่ายขับขี่สนุกและราคาย่อมเยาเหมาะทั้งมือใหม่และมือโปรที่อยากได้รถมินิไบค์ไว้ใช้งานหรือแต่งเล่นขำๆหากใครกำลังมองหารถที่ขี่สนุกไม่กินน้ำมันและมีดีไซน์เฉพาะตัว Honda MSX คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไทยออโต้เว็บของเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรีวิวรถเด็ดๆรุ่นต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ